สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่อง แบล็คโคลเวอร์ ตอนที่ สามร้อยสิบ นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับมีชื่อตอนว่าความเที่ยงตรงของความผิดและถูกซึ่งในตอนนี้นะครับยูโน่ได้ใช้เวทมนต์ดวงดาวนั้นเข้าต่อสู้กับเวทมนต์กระดูกของเซนอนนั้นอย่างดุเดือดซึ่งยูโน่นะครับได้ใช้ความเร็วของเขานั้นไปปรากฏตัวอยู่ที่ด้านหลังของเซนอนแล้วได้ใช้เวทมนต์ดวงดาวควาไทพาเกลัมแซ่ควาไทโดยการโจมตีที่รุนแรงนี้ของยูโน่มันได้ทำให้ร่างกายของเซนอนนั้นผ่าออกเป็นสองส่วนแต่ถึงอย่างนั้นเซนอนนั้นก็สามารถกลับคืนร่างเดิมได้แล้วเซนอนก็ได้ใช้เวทมนต์กระดูกรวมกับเวทมิติดาบมารไดสเลฟกระหน่ำฟันเข้าใส่ยูโน่ซึ่งเมื่อยูโน่เห็นอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีอึ้งๆซึ่งโดยการโจมตีนี้ของเซนอนมันได้ทำให้เวทมนต์ดวงดาวของยูโน่นั้นถูกตัดผ่าไปด้วยผ่ามิติป้องกันไม่ได้ดาวที่ถูกทำลายจะฟื้นไม่ได้สักพักซึ่งในขณะเดียวกันเซนอนนั้นเขาก็นึกย้อนอดีตคนอ่อนแอจะตายได้ง่ายไม่มีทางปกป้องทุกสิ่งได้ถ้างั้นก็ต้องทำลายล้างสักครั้งแล้วค่อยสร้างใหม่คราวนี้ด้วยร่างที่ไม่มีวันตายซึ่งคนที่พูดกับเซนอนในตอนนั้นก็คือพี่ชายของเขานั่นเองแต่ก็ยังไม่เปิดเผยหน้าตาว่าหน้าตาพี่ชายของเซนอนนั้นมีหน้าตาเป็นยังไงถ้าเป็นเวทมนต์ของพวกเราสี่พี่น้องโซกราติสที่ได้รับพลังแห่งปีศาจแล้วก็สามารถสร้างมนุษย์ขึ้นมาใหม่ได้ผู้คนจะมีความสุขไม่ต้องกลัวตายมาสร้างอาณาจักรสเปซที่สงบสุขอย่างแท้จริงกันเถอะซึ่งเมื่อเซนอนได้ยินพี่ชายพูดอย่างนั้นนะครับเขานั้นก็มีท่าทีอึ้งๆและภาพนะครับก็ได้ตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งในตอนนี้นะครับเซนอนเขามีหน้าตาที่จริงจังทุกอย่างก็เพื่อผลประโยชน์ของอาณาจักรสเปซซึ่งในตอนนี้นะครับเซนอนได้กระหน่ำโจมตีเข้าใส่ยูโนจนพื้นที่กำแพงบริเวณนั้นถูกทำลายไปด้วยซึ่งยูโน่นั้นก็ทำได้เพียงแค่หลบการโจมตีของเซนอนเท่านั้นใช้การโจมตีที่เก็บงำเอาไว้แล้วทันใดนั้นยูโน่ก็ได้สร้างขวานขึ้นมาเพื่อที่จะโจมตีเข้าใส่เซนอนซึ่งมาเห็นอย่างนั้นเซนอนนั้นก็ได้โจมตีสวนกลับคืนด้วย Spirit of Boreas มารผ่ามิติในการโจมตีนี้ของเซนอนมันได้ทำให้ขวานของยูโน่นั้นถูกทำลายไปด้วยแต่ถึงอย่างนั้นเซนอนก็ได้ถูกยูโน่นั้นโจมตีไปด้วยเช่นกันก็เลยทำให้บริเวณหน้าอกของเซนอนนั้นเปิดออกจนเห็นหัวใจของปีศาจดวงดาวหายไปหมดแล้วเคลื่อนย้ายในพริบตาหรือป้องกันก็ทำไม่ได้ไม่มีทางทำลายหัวใจของปีศาจได้คราวนี้จบจริงๆแล้วแล้วจากนั้นยูโน่ก็ได้สร้างดาบขึ้นมาขั้นศักดิ์สิทธิ์คือระดับอัตราการขับขานระหว่างภูตกับภูตสิงสู่จะเข้าใกล้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งยูโน่เข้าถึงได้จากการต่อสู้อย่างต่อเนื่องระหว่างเส้นแบ่งเป็นตายแบบเฉียดฉิวพลังทำลายล้างปีศาจมันไม่มีค่าอะไรเลยเมื่ออยู่ต่อหน้าพลังที่เหนือกว่ายูโน่นะครับได้พุ่งเข้ามาหาเซนอนแต่เซนอนนั้นก็ได้ใช้เวทมนต์กระดูกนั้นเสียบเข้าใส่ยูโน่ไปหลายแผลแต่ถึงอย่างนั้นยูโน่เขาก็ยังไม่หยุดที่จะพุ่งเข้าหาเซนอนเซนอนนั้นก็ได้เงื้องดาบมาแต่ไกลฟันเข้าใส่ยูโน่ฉันเป็นฝ่ายชนะแต่ทว่าในชั่วพริบตาจู่ๆยูโน่นั้นเขาก็หายตัวไปต่อหน้าเซนอนซึ่งมาเห็นอย่างนั้นเซนอนนั้นก็มีท่าทีตกใจ แล้วทันใดนั้นเองยูโนก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ที่ด้านหลังของเซนอน ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ดวงดาวก็ยิ่งถือกำเนิดขึ้น แล้วก็ได้ใช้ท่า Conjunction Sense Spirit of Zephyr ฟันตัดเข้าไปที่หน้าอกของเซนอน พร้อมกับหัวใจของปีศาจซึ่งในระหว่างที่โจมตีนะครับยูโน่นั้นก็นึกถึงพรรคพวกที่ร่วมสู้มาด้วยกัน พวกฉันเป็นฝ่ายชนะ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะ แบล็คโคลเวอร์ ตอนที่ สามร้อยสิบ นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับเซนอนนั้นก็ได้ถูกฟันหัวใจปีศาจไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มารอดูกันนะครับว่าเซนอนนั้นจะสามารถกลับคืนร่างเดิมได้หรือเปล่ายังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ